เอาสวัสดีครับผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ สวัสดีชาวยูทูบทุกคนนะครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้พาเบิ้งคูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์นะครับโอ้โหแรงจัด เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ลุงสำเริงนะครับม่วงสามสิบนะครับอำเภอม่วงสามสิบ ใส่งานมาแล้วสิบปีอยู่สนึงแรงจัดคือเก่า สี่สูบบุมีเทอร์โบนะครับ เปลี่ยนมือคนขับมาแล้วเจ็ดแปดคนแล้วครับลุงแกบอก สภาพรถยัง ยังโออยู่นะครับยังดูดีนะครับจะสีสีดไปนิด ระบบเกียร์กับแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับ เข้าเกียร์แบบ shuttle ครับ ดินนี่ม้วนมาเลยนะครับ ลุงแกครับนี่ชั่วโมงละเจ็ดร้อยบาทนี่คนครับนี่ อายุนี่ประมาณบ่ต่ำกว่าหกสิบห้านะครับ ครับคล่องครับสิ่งวันวัยรุ่นนะครับ พอดีเอ็มเจมี่ เอ็ม แปดห้านะครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์นะครับ จอดซ่อมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันอยู่ครับท่าน ก็เลยเอา เจ็ดสิบมาครับแทนนะครับ หมดงวดแล้วครับเป็นสองคันนะครับ ใส่รถเป็นนะครับใส่ชื่อเจ็ดสิบก่อนนะครับเจ็ดสิบหมดงวดครับจัดแปดห้าตัวครับ แปดห้าหมดงวดสงสัยจะเป็นร้อยแปดนะครับไล่ต่อไปนะครับ รถไถสองคันบ่มีงวดนะครับ ไล่ดินนะครับโอ้โห โอวินนะครับสองเผานะครับ ครับแบบมืออาชีพนะครับ ดันเจหนึ่งถอยเจสองนะครับ ผ่านนี่ปีกมันละผ่าน ใบหนาสังเกตครับ ยางโหด เอาตามมาเบิ่งใกล้ๆครับ ตามมาเบิ่งตามมาดูนะครับ ฝีมือแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ พอดีมาเฮ็ดงานอยู่ใกล้ๆกันนะครับ กับจอห์นเดียร์ของเขาครับ คูโบต้านี่เป็นรถที่คล่องโตนะครับเป็นรถที่ขับง่ายนะครับเพราะว่าเกียร์เป็นเกียร์ shuttle นะครับ พวงมาลัยครับ แต่ตัวนี้บ่แม่น auto shuttle นะครับเจ็ดสิบ สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้โห ฝีมือนะครับอายุหลายแกก็ฝีมือครับเพราะว่าแกอยู่กับรถไถมาโดนนะครับ ลูกน้องไปใส่บ่ครับมื้อนี้ ได้ราคาดีเลยนะครับ ชั่วโมงละเจ็ดร้อยนะครับ แล้วถือว่าราคาดีนะครับ รถลุงแกก็สิบกว่าปีแล้วก็ถือว่ายังแรงอยู่คือเก่านะครับ เอาเป็นยังล่ะ เอาคลิปนี้พ่อไปเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ